ค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูตัวอย่างสองกันบ้าง ตัวอย่างที่สองเรื่องระบบสมการ ตัวอย่างที่สองบอกว่า x กำลังสองลบ y เท่ากับศูนย์ สมการที่สองคือ สอง x ลบ y เท่ากับหนึ่ง อ่า ตั้งชื่อสมการก่อนเลย ให้สมการแรกชื่อว่าหนึ่ง สมการที่สองเป็นสมการที่สองชื่อสอง อ่าโอเคนะ สมการที่หนึ่งคือสมการดีกรีสอง สมการที่สองคือสมการเชิงเส้น วิธีทำคือให้อย่างที่เห็นไปในข้อหนึ่งคือให้จัดสมการเชิงเส้นเนี่ยให้อยู่ในรูปตัวแปร y หรือ x ก็ได้ตามสะดวกนะ แล้วก็จับตัวแปรนั้นนะไปยัดในสมการที่หนึ่ง อ่ะเดี๋ยวจะลองดูข้อสองเนี่ยทำให้ดู จะได้เข้าใจมากขึ้นนะคะ โดยการให้เขียนสมการที่สอง เขียนสองนะ ให้ y อยู่ในรูป ให้ y อยู่ในรูป x มาเลย สมการที่สองคือ สอง x ลบ y เท่ากับหนึ่ง ให้ y อยู่คนเดียว การที่พูดว่าให้ y อยู่ในรูปของ x หมายถึงให้ y อยู่ฝั่งซ้ายคนเดียว อ่า มาเลย อ่ะ ลบ y สอง x ใช่ไหม ย้าย สอง x ไปลบฝั่งขวา เท่ากับ หนึ่งลบ สอง x นิดหนึ่งคูณด้วย ตอนนี้ยังเป็นลบ y อยู่ คูณด้วยลบหนึ่งทั้งสมการ ก็เป็น y เท่ากับลบหนึ่งบวก สอง x อ่ะ โอเค ต่อไปทำไงต่อ ได้ y แล้ว จับ y ไปยัดในสมการที่หนึ่ง คือการแทน y ด้วย เมื่อกี้คือ หนึ่งบวก สอง x เอ้ย ลบหนึ่งบวก สอง x นะคะ ลบหนึ่งบวก สอง x ในสมการหนึ่ง เมื่อกี้สมการหนึ่งคืออะไร x กำลังสองลบ y เท่ากับศูนย์อ่า แทน y ด้วยลบหนึ่งบวก สอง x ก็เลยได้เป็น x กำลังสองลบ y คือลบหนึ่งบวก สอง x เท่ากับศูนย์อ่า โอเค ได้แล้ว ทีนี้เราจัดรูปเป็น x กำลังสองกระจายลบเข้าไป เอาตัวสัมประสิทธิ์ เอาตัวที่มี x อะพจน์ที่มี x มาเขียนก่อนนะ เรียงไล่ตามดีกรี ดีกรีสูงไปต่ำ x กำลังสองคูณเข้าไปเป็นลบ สอง x ลบ สอง x ลบลบเป็นบวก ก็เลยเป็นบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์พยายามเขียนเครื่องหมายเท่ากับให้เท่ากันมันจะได้สวยๆหน่อย อ่า ทีนี้เหมือนเดิมเลย แยกตัวประกอบ แยก factor x กำลังสองลบสอง x บวกหนึ่งอ่าพี่ลองใบ้ให้ดูว่าจะแยกแบบไหนดี x กำลังสองเอ๊ะลบสอง x คืออะไรคือลบสอง คูณกับ x คูณกับหนึ่ง แล้วก็บวกด้วยหนึ่งกำลังสอง อย่างนี้มันคืออะไรนะมันคือกำลังสองสมบูรณ์ใช่ไหม กำลังสองสมบูรณ์ที่พี่ให้ท่องเมื่อกี้คือหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง จะเท่ากับหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองแต่อันนี้จะต่างไปนิดนึง เมื่อกี้พี่พูดว่าอะไรนะหน้ากำลังสอง บวกสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสองจะเท่ากับหน้าบวกหลัง กำลังสองถูกป่ะถ้ามันเป็นลบล่ะถ้ามันเป็นลบที่นี่ล่ะเขียนอย่างนี้นะ ง่ายนิดเดียวตัวหลังแทนที่จะเป็นหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองก็เลยจะเป็นหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสอง โอเคเนาะกลับมาที่ข้อของเรา หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองก็เลยเป็น หน้าหน้าคือ x ลบหลังคือหนึ่ง กำลังสองเท่ากับ ศูนย์ โอเค งั้นคำตอบของเราคือ x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ x ก็เลยเป็นหนึ่งอ่าข้อนี้มีคำตอบเดียว x ก็เลยเป็นหนึ่ง ถ้าได้ x เป็นหนึ่งแล้ว เราก็เอา x ของเราที่ได้เท่ากับหนึ่ง แทน x เท่ากับหนึ่ง ใน สมการ y เท่ากับ สอง x ลบหนึ่ง นะ อันนี้คือสมการ ของเรา สมการที่เราจัดรูปใหม่ อืม โอเคงั้นแทนเลย x เท่ากับหนึ่งถูกไหม y ก็เลยเป็น สองคูณกับหนึ่งลบหนึ่ง สองคูณหนึ่งเป็นสองอ่ะลบหนึ่งติดเอาไว้สองลบหนึ่งเท่ากับหนึ่ง x หนึ่ง y หนึ่งคำตอบของสมการ อ่ะสรุปเลยคำตอบ ของ สมการ อาจ ย้ำนะอาจเป็นเพราะเราต้องตรวจคำตอบด้วยอาจเป็น หนึ่งหนึ่งอ่าเขียนเป็นคู่อันดับแบบนี้เลยอาจเป็นหนึ่งหนึ่ง ทีนี้มาถึงขั้นของการตรวจคำตอบขั้นของการตรวจคำตอบ ตรวจคำตอบ เดี๋ยวพี่เปลี่ยนสีบ้างดีกว่า ตัวคำตอบเมื่อกี้สองสมการของเรา คือ x กำลังสองลบ y เท่ากับศูนย์แล้วก็ สอง x ลบ y เท่ากับหนึ่งใช่ไหม คำตอบเมื่อกี้อาจเป็นอะไรนะหนึ่ง หนึ่ง แทนเลย แทนเลยเป็นสมการแรกถูกปะ สมการแรกนะ x กำลังสอง x ของเราคือหนึ่งเป็นหนึ่งกำลังสองลบ y ลบ y y เป็นหนึ่งเท่ากับศูนย์ หนึ่งกำลังสองอ้าวหนึ่งกำลังสองคือหนึ่ง ลบหนึ่ง เท่ากับศูนย์เหมือนเดิมศูนย์เท่ากับศูนย์จริงไหมจริง สมการที่สองบ้างล่ะ สอง x ลบ y เท่ากับหนึ่ง สอง x ของเราคือหนึ่ง สองคูณหนึ่ง ลบ y อ่ะลบหนึ่งเท่ากับหนึ่ง สองคูณหนึ่งเป็นสองลบหนึ่งอ่ะเท่ากับหนึ่ง หนึ่งเท่ากับหนึ่งจริงไหม จริงเพราะงั้นสรุปเลยว่า หนึ่งหนึ่งเนี่ย เป็น คำตอบ ของ สมการนี้ วิธีตอบตอบได้หลายแบบเช่นพูดว่าคำตอบของสมการนี้คือหนึ่ง หนึ่งก็ได้โอเคนะ ต่อมาเหมือนเดิมเลยมีอีกวิธีหนึ่งในการเช็คคำตอบของเรา วิธีนั้นคืออะไร วิธีนั้นคือการดูกราฟ อ่าเขียนกราฟมาให้แล้ว เมื่อกี้สมการที่หนึ่งของเราคือ x กำลังสองลบ y เท่ากับศูนย์ x กำลังสองลบ y เท่ากับศูนย์นี่คือสมการที่หนึ่ง สอง x ลบ y เท่ากับหนึ่งนี่คือสมการที่สอง อ่ะวาดกราฟออกมาจะได้แบบนี้ สังเกตสมการที่หนึ่ง มันคือสมการดีกรีสองใช่ไหมโดยที่ x เลขชี้กำลังเป็นสอง y เลขชี้กำลังเป็นหนึ่งจะได้เป็นพาราโบลาหงาย อ่ะอันนี้เคยเรียนคร่าวๆแล้วในม สองนะถ้าจำไม่ผิด อ่ะเขียนได้เป็นพาราโบลา ต่อมา เชิงเส้นของเรา สอง x ลบ y เท่ากับหนึ่ง เขียนก็ได้เป็นเส้นอย่างนี้ อ่ะ สเกลของเราสเกลของกราฟเราอันนี้ตรงมาก พบว่ามีจุดตัดอยู่หนึ่งจุดคือจุด หนึ่ง หนึ่ง ตรงกับคำตอบของเราเมื่อกี้ไหม ตรงไหม ที่เราบอกว่าอาจเป็นหนึ่ง หนึ่ง ถ้าเรารู้ว่ามันอาจเป็นหนึ่ง หนึ่งแล้ววาดกราฟมาก็เป็นหนึ่ง หนึ่งงั้นแปลว่าคำตอบสรุปได้เลยว่าตอบ หนึ่ง หนึ่ง โอเคนะการวาดกราฟทำให้เราไม่ต้องตรวจคำตอบถ้าสเกลมันตรง โอเค อ่ะงั้นจบข้อที่สองค่ะ
คือวิธีการลดอุณหภูมิความเครียดของพี่ เฮ้ย